วันนี้ครับผมมากับ ASUS Vivobook อีกแล้วนะครับมันเป็นโน้ตบุ๊กตระกูลที่ผมรีวิวบ่อยนะต้นๆของ channel นี้เลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหลังๆนี้ ASUS ส่งมา Vivobook เยอะมากนะครับ ZenBook เหมือนจะเงียบๆหายไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Vivobook เนี่ยมันมีรุ่นที่แบบซอยย่อยได้ถี่มากๆนะครับก็จะมีขนาดนู้นขนาดนี้ ซี พี ยู นี้จอนู้นจอนี้แล้วก็เป็น flip ไม่ flip อะไรต่างๆ อีกเยอะนะครับส่วนตัวที่ผมได้มาอันนี้นะครับจะเป็น Vivobook เอส สิบสี่ X OLED รหัสชื่อรุ่นคือ เอส ห้าสี่ศูนย์สอง นะครับ มันเป็นแพลตฟอร์ม Intel EVO นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ASUS Vivobook นะครับ เราก็อาจจะไม่ได้เน้นความแบบว่าหรูหราเท่าตระกูล ZenBook นะ คือมันก็ยังหรูหรานะครับ มันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบว่าภาพลักษณ์ดีระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะมากับราคาที่คุ้มค่ากว่า ZenBook นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็เหมือนทำลายภาพลักษณ์ของ Vivobook ไปเล็กน้อยเนาะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แพงนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ให้มาค่อนข้างครบนะครับ กับตัวนี้ที่ราคาค่าตัวประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัวท็อปกว่านี้คือ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือ processor นะครับ Core ไอ ห้า นะครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ เอช นะครับ แล้วก็ ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ พอเป็นพวกรหัสตัว X เนี่ยคุณก็ได้ ซี พี ยู แบบเดียวระดับของ Gaming Notebook ก็คือรหัส H Series เข้ามานะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ Storage นะครับที่จะได้ ห้าร้อยสิบสอง กิกกับหนึ่งเทราไบต์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าตรงนี้มันจำเป็นหรือเปล่าสำหรับคุณนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ทั้งในส่วน Memory นะครับที่เป็น ดี ดี อาร์ สี่ on board แปด กิกบวกกับ SODIMM อีก แปด กิกนะครับ รวมเป็นทั้งหมด สิบหก กิกนะครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่ารายละเอียดอะไรต่างๆ ยังไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ น้ำหนักตัวของไอตัวนี้นะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นแพลตฟอร์ม Thin and Light แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ light มากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม กิโลกรัมนะครับ ก็ค่อนไปทางหนักสำหรับโน้ตบุ๊กที่มันเป็นขนาดหน้าจอประมาณนี้นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์ม สิบสี่ นิ้วนะครับ แต่ว่าคุณจะเห็นว่าขนาดจอจริงๆแล้วเนี่ยมันใหญ่ สิบสี่ นะครับ มันเป็น สิบสี่จุดห้า เพราะว่าสเกลจอเนี่ยเป็น สิบหกต่อสิบ นะครับ ก็เป็นสเกลที่ผมชอบ แล้วก็เป็นตามสไตล์โน้ตบุ๊กสมัยใหม่เนี่ยเขาก็เป็นสเกลนี้ทั้งนั้นนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็pattern อะไรต่างๆ มันจะเหมือน Vivobook รุ่นใหม่ๆหมดเลย ก็คือเนี่ยมันจะมีโลโก้แปะตรงบริเวณ ASUS Vivobook แล้วก็จะเห็นว่ามีลายที่คล้ายๆลาย construction site หรือว่าไซต์ก่อสร้างอยู่ตรงบริเวณนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกผมเรียกว่าเพราะผมคิดอย่างนั้นไง ส่วนอื่นนะครับ มันก็ดูพรีเมียมดีนะ ถ้าคุณมือมีเหงื่อก็อาจจะมีรอยนิ้วมือขึ้นได้ง่ายหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายเช่นเดียวกันเพราะเป็น texture ที่แบบคุณชุบน้ำเช็ดมันมันออกแบบง่ายๆเลยนะครับ ต่อมามีอะไรอีกนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของน้ำหนักฝาพับตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ ตัวนี้ยังคงไม่สามารถเปิดมือเดียวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นข้อเสียของตระกูล Vivobook นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องรีวิวไปตามนั้น เพราะว่าโน้ตบุ๊กรุ่นแพงเนี่ยมันเปิดมือเดียวได้ แต่รุ่นถูกเนี่ยมันเปิดมือเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น ZenBook เนี่ยจะเปิดได้ทุกตัวนะครับ แต่ Vivobook จะไม่ทุกตัว ซึ่งถามว่าตัวนี้มันเปิดได้ไหม มันก็ยังพอได้ แต่ว่า body เนี่ยมันจะมียกตามขึ้นมาบ้าง ทำให้รู้สึกแบบเก้ๆกังๆนะครับ แต่ว่ากันด้วยเรื่องน้ำหนักจริงๆเนี่ย เวลาคุณใช้งานในรถถือว่าโอเคนะ อย่างที่เห็นเนี่ย มันไม่มีการสะบัดแบบ หลุดไปแบบจากมุมมองเดิมอะครับ แต่ถ้าลูกระนาดจริงๆมันมันมันก็พอมีแต่มันไม่ได้เยอะครับ ถือว่าเป็นบานพับที่ผมว่าจูนน้ำหนักมาค่อนข้างดีนะครับ ก็จะดีกว่านี้อีกนิดนึงถ้าคุณเปิดมือเดียวได้โดยที่ body ไม่ยก แต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น มันก็โอเคเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรให้ติมากมายแต่อย่างใดนะครับ ถัดมาดูตัวจอบ้างฮะ จอตัวนี้นะครับก็แน่นอนนะครับว่ามันเป็นจอรุ่นใหม่ของแบรนด์ ASUS ซึ่งก็เป็นจอ OLED นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเร่งความสว่างแป๊บ นี่โอ้โหสว่างจัง นี่ครับ เป็นจอ สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้จริงๆ แล้วแพลตฟอร์มขนาดเท่าตัว สิบสี่ นิ้ว แต่ว่ามีความสูงมากกว่านะครับ เพราะเป็น สิบหกต่อสิบ ก็เลยเป็น สิบสี่จุดห้า resolution เนี่ยมันเป็น สองจุดแปด เค นะครับ สองแปดแปดศูนย์คูณหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เป็น OLED ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นแปลว่าขอบเขตสีของเนี้ยมันกว้างนะครับ มันกว้างพอที่คุณไปทำงานระดับ production ได้เลยนะ มี เอช ดี อาร์ มาด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสว่างไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่มันเขียนว่า True Black หกร้อย เพราะฉะนั้นผมก็ assume ไว้ในระดับหนึ่งนะว่าไอ้ เอช ดี อาร์ หกร้อย ของมันเนี่ย แปลว่าความสว่างของตัวจอเนี่ยต้องบวกลบที่ หกร้อย nit ซึ่งมันเพียงพอสำหรับการใช้งานแบบ outdoor หรือว่า indoor ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นว่าแดดตกกระทบมันตรงๆ ที่มันจะไม่รอดเนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องความสว่าง แต่เพราะว่าจอเนี่ยมันเป็น texture แบบ glossy นะครับ เป็น glossy ก็คือเป็นจอเงาอ่ะ พูดง่ายๆ มันไม่ได้ตัดแสงสะท้อนเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ touch screen ก็ตาม แต่ว่าไอ้จอ glossy แบบนี้มันจะมีความที่เรียกว่าไง เป็น เวลามองแล้วเนี่ยจะรู้สึกภาพมันคมกว่าจอด้านนะครับ คุณลองไปเทียบดูนะครับ ไอ้พวกจอ glossy เนี่ยภาพมันจะดูสวยกว่าชัดเจนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับ มันก็แลกมาด้วยแสงสะท้อนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อื่นๆไม่มีอะไรให้ตินะครับสำหรับจอตัวนี้ก็เป็นจอที่เกรดบนของ ASUS แล้วนะครับ ถึงแม้จะเป็น Vivobook แต่ว่าเกรดของจอเนี่ยพอๆ ZenBook นะครับ ในเรื่องการตอบสนองก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดสอง millisecond response time นะครับ แล้วก็ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นี่ก็เป็นเหมือน gaming notebook สมัยก่อนนะครับ พูดง่ายๆว่ามันก็ลื่นกว่าจอที่มันเป็นโน้ตบุ๊กทั่วๆไป หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่เท่าตัวนะครับ เอาไปใช้งานขยับเมาส์เนี่ย หรือว่าเลื่อนหน้าขึ้นลงเนี่ย ก็รู้สึกถึงความลื่นของมันได้แล้วนะครับ ด้านบนครับก็มีเว็บแคมอยู่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งก็มี privacy shutter อยู่ เวลาคุณ แบบกลัวใครจะลั่นเข้ามาเห็นเนี่ย คุณก็สามารถลากปิดไปได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นเป็นบาร์สีส้มอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ คุณภาพก็ไม่ได้มีอะไรเด่นนะครับ เพราะตัวนี้ไม่ได้โฟกัสว่าเว็บแคมเว็บแคมเกรดแบบ production แบบเอาไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ cast กง cast เกม มันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ เว็บแคมของโน้ตบุ๊กธรรมดา
ซึ่งถ้าคุณดูแล้วนะครับ คุณภาพมันก็ประมาณนึงนะฮะ หน้ายังคงมีความเป็นวุ้นๆอยู่เล็กน้อย ถึงแม้ว่าแสงสตูดิโอผมจะสว่างมากก็ตามนะครับ View Angle ของมันก็ประมาณสำหรับหนึ่งคนที่ใช้งานได้นะครับ ยังไม่ถึงขั้นแบบกว้างประมาณแบบสองคนมานั่งเบียดเบียดสามคนนั่งเบียดเบียด conference กันนะครับ โดยรวมแล้วก็เว็บแคมทั่วไปที่ถือว่าคุณภาพพอใช้ได้แล้วกันนะฮะ เสียงก็อย่างที่คุณได้ยินตรงนี้
ลงมาครึ่งล่างบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า body ตามสไตล์ Vivobook ตัวอื่นๆที่ผมรีวิวไปครับ มันก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่มันแตกต่างกันนะครับ ซึ่งคุณก็ถ้าดูรีวิวบ่อยแล้วก็อาจจะข้ามตรงนี้ไปก็ได้ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ดูก็พูดไปตามนั้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรารับค่าเทปมาเท่ากันนะ ก็รีวิวไปเท่าเดิมนะครับ หลักๆแล้วนะครับก็จะมีความวัยรุ่นเล็กน้อยที่มันวัยรุ่นกว่า ZenBook ตรงที่เขาจะมีพวก accent อะไรต่างๆที่เป็นสีแดงตรงนี้เข้ามาแล้วก็ตรงปุ่ม enter เนี่ยจะมีลายที่มันสวยงามมากขึ้นนะครับชอบไม่ชอบอันนี้ก็แล้วแต่จะคิดนะครับแต่ว่าเขาทำ product ให้มันดูแบบ colorful ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นสักหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ Layout คีย์บอร์ดไม่ได้มีอะไรตินะครับเพราะว่าทุกปุ่มเนี่ยมันก็เป็นขนาดมาตรฐานแล้วก็เป็นไซส์ของ สิบสี่จุดห้า คือไม่ได้มี number pad อะไรอย่างนี้มาให้นะครับโดยที่ตัวหนอนเปลี่ยนภาษาถ้าคุณใช้ก็จะเห็นว่าขนาดมันเล็กลงมานิดนึงนะครับแต่มันก็ยังคงใช้นิ้วก้อยกดได้ง่ายอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรให้ตินะครับปุ่ม power อยู่ในตำแหน่งที่แปลกๆนิดนึงนะครับก็คืออยู่เนี่ยเหนือ backspace เนี่ยข้างๆ delete กับ print screen นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่มุมขวาสุดใช่ไหมตัวนี้ไม่นะครับผมคิดว่าเขาวางในตำแหน่งที่แบบป้องกันคนลั่นอ่ะบางคนต้องการจะกด delete เนี่ยจะได้กด delete ได้ง่ายกว่าเพราะว่า delete มันแยกออกมาจากเพื่อนเขานะครับส่วนในตัวนี้ฮะกดไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นปุ่มที่ค่อนข้างแข็งเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าคุณตั้งใจกดเข้าไปจริงๆเนี่ยมันก็ดับนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีโอกาสลั่นได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นปุ่มที่แบบอยู่คนละ texture อยู่คนละ layer เลยนะครับไฟ แอล อี ดี backlit นะครับสีขาวสีเดียวนะครับไม่มีสีอื่นนะครับเพราะไม่ใช่ gaming notebook การส่องลอดเนี่ยมันก็ส่องลอดได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับแต่ความคมมันก็จะคมที่ตัวอังกฤษเป็นหลักเพราะว่าฟอนต์ไทยเนี่ยเหมือนมันจะอยู่ข้างๆแล้วก็อาจจะมีบางจุดที่ด่างๆเล็กน้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่านี้ไม่ซีเรียสนะถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสวยงามมากเนี่ยซีเรียสเรื่องการใช้งานอะไรต่างๆมันก็พอเหมาะแล้วนะครับสำหรับการมองในที่มืดและความสว่างเนี่ยถึงแม้จะปรับสุดแล้วพออยู่ที่สว่างคุณก็จะไม่ได้เห็นมันแต่อย่างใดเพราะว่ามันเป็น backlit ที่ออกแบบมาให้ใช้งาน functionality แบบดีจริงๆในที่มืดแต่ว่าพอออกที่สว่างก็ไม่ได้เรียกร้องความสนใจอะไรออกมาแต่อย่างใดนะครับ feeling การใช้งาน ถือว่าเป็น feeling ที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับมี tactile response ระยะในการกดก็ลึกในระดับที่ค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าลงนิ้วแรงๆ bottoms out ทันทีหรือว่าแบบกดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าน้ำหนักสำหรับคนทั่วไปน่าชอบนะครับอันนี้ก็แนะนำให้ไปลองเองนะครับในกรณีที่คุณเป็นคนพิมพ์งานบ่อยๆก็น่าซีเรียสเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับลงมาด้านล่างฮะ Touchpad Trackpad ก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ texture เป็นกระจกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมือจะแห้งมือจะเหงื่อสามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยเรื่อง gesture ก็เช่นเดียวกันนะครับขนาดเนี่ยไอ้พวกโน้ตบุ๊กใหม่ๆเนี่ยจะเห็นว่า trackpad อะไรเงี้ยมันก็ใหญ่กว่า gen ที่แล้วอยู่พอสมควรนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีดูดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่า มีเป็นลาย เขียนสกรีนมานะครับคำว่า ready to explore นะครับออกไปพร้อมจะออกไปผจญภัยอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่จะคิดกันนะครับแต่มันก็เป็นกิมมิคที่เพิ่มเติมเข้ามาซึ่งบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าอาจจะชอบโน้ตบุ๊กเรียบร้อยมากกว่าซึ่งตัวนี้มันก็เรียบร้อยแต่มันก็จะมีแบบความสนุกเล็กๆซ่อนมาด้วยเช่นกันนะครับส่วนที่ผมว่าไม่ค่อยสนุกเนี่ยก็คือเนี่ยเออก็เข้าใจแหละคอนเซปต์ colorful นะก็คือแบบมันสีสันเยอะนะฮะให้โลโก้สติ๊กเกอร์ต่างๆมาเยอะแยะหมดนะครับบอกสปงบอกสเปคแบบจัดเต็มนะครับมี Perfect Warranty มี Office Home Student ให้มาจอ Pantone Validate ผ่านมาตรฐาน Intel Evo Vivobook S มีจอปรับได้กี่องศาพับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอย่างนี้มี Thunderbolt สี่ มีไมโครโฟนมี Physical Webcam Shutter อะไรต่างๆบอกมาจนอ่านแล้วเหนื่อยครับพูดง่ายๆว่าถ้าใครชอบ ความเรียบร้อยตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยสักทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่ได้เรียบหรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมีความสนุกสนุกอยู่เล็กน้อย เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกนี้ก็ถือว่าให้อภัยได้ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กตระกูลหรูๆผมไม่ค่อยชอบสติ๊กเกอร์เท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่ง Intel EVO นะครับ ปกติแล้วผมก็จะเห็นโน้ตบุ๊กตัวบนที่ได้มาตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐาน Certify นั้นเช่นเดียวกันนะครับ มันคืออะไร มันก็คือมาตรฐานทาง Intel นะครับ ที่เขา Certify โน้ตบุ๊กตัวนั้นนี่สามารถใช้งานจริงๆได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ที่อึดระดับหนึ่งประสิทธิภาพการประมวลผลที่ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานจริง อย่างเช่นเวลาคุณล็อกเครื่องเนี่ย เปิดเครื่องขึ้นมาฟึบแล้วพอเข้า Windows เนี่ยมันต้องเข้าได้ภายในประมาณหนึ่งวินาทีบวกลบนะครับ พูดง่ายๆว่ามันต้องเปิดเครื่อง unlock เร็วเหมือนมือถือนะครับ นี่ไม่ได้หมายความว่า shutdown แล้วก็แบบเปิดเครื่องใหม่นะ แต่ว่า sleep ไปเปิดเนี่ยมันต้องแบบเร็วอะครับ พูดง่ายๆประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู I O กันนะครับ บริเวณฝั่งซ้ายนี่ก็จะมี ยู เอส บี สมัยพระเจ้าเหานะครับ ก็คือ ยู เอส บี ธรรมดา ไม่ใช่ ยู เอส บี Super Speed นะครับ อืม สามหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้องครับ ให้นี้มาจริงเหรอ แต่ก็ VivoBook นะฮะ อย่างที่บอกไปคือ VivoBook เนี่ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่ perfect นะครับเขาก็ต้องเอาอะไรสักอย่างออกให้มันไม่ perfect อะถึงแม้ตัวเครื่องมันจะเกือบ perfect แล้วก็ตาม เอ้ย ดีเกินไปว่ะ เอา ยู เอส บี Super Speed ออกแล้วกัน เอา gen เก่าใส่เข้าไป ไม่งั้นเดี๋ยว ZenBook ขายไม่ได้ อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับ นี่ผมพูดเองนะ แต่ว่าคือผมรู้สึกอย่างนั้นนะก็คือ VivoBook ต่อให้มันดีแค่ไหนอ่ะมันจะต้องมีข้อติอยู่สักข้อหนึ่งครับที่เขาตั้งใจใส่มานะครับ ฝั่งขวาครับก็จะประกอบไปด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Thunderbolt สอง ช่องนะครับ แล้วก็ Super Speed นะครับ เป็น Type A ช่อง สามจุดห้า Combo หูฟังไมโครโฟนนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่ามันค่อนข้างจะขัดแย้งกันสักหน่อยนะครับ เนี่ย มี Thunderbolt นะครับ แปลว่ามันเป็นพอร์ตที่ล้ำหน้าที่สุดในโน้ตบุ๊กณเวลานี้นะครับ แต่ก็ยังมีพอร์ตที่ ล้าหลังมาเช่นเดียวกันนะครับ คือคุณให้ Thunderbolt มาแล้วแทนที่จะเอาทุกอย่างมัน perfect ไปเลยไม่ได้ครับ มันต้องมีอะไรให้ตินะครับ ต้องตั้งใจใส่ให้โดนติสักหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับที่ชาร์จเนี่ยมันก็ชาร์จผ่านไอช่อง Thunderbolt หรือว่า ยู เอส บี-C เป็นมาตรฐาน Power Delivery เช่นเดียวกันนะครับ เป็นข้อดีนะ เวลาคุณซื้อโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ย คุณก็ใช้ที่ชาร์จโลกอื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวนี้คุณซื้อที่ชาร์จ GaN หนึ่งร้อย วัตต์มาสักตัวนึงขนาดไม่ใหญ่มาก หรือ power bank หกสิบห้า วัตต์มาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ คุณชาร์จหมดทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่เครื่องโกนหนวด หูฟัง True Wireless โน้ตบุ๊กยัน อะไรต่างๆที่เป็น accessory ของคุณนะครับ คือมันก็ใช้งานกับสายสายเดียวนะครับ ผ่านโปรโตคอล พี ดี ซึ่งก็เป็นอะไรที่เหมาะแล้วนะครับโน้ตบุ๊กผมเลือกซื้อผมก็เลือกซื้อจากอันนี้เป็นปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งเหมือนกันลำโพงครับจะอยู่ตรงแง่งบริเวณนี้เลยนะครับ ก็คือมีการเฉียงด้านข้างนิดนึงแล้วก็มีบริเวณลงด้านล่างตรงๆนะครับ ก็คือจะได้ทั้ง Impact ที่ออกด้านล่าง แล้วก็เสียงที่ลอยออกมาจากด้านข้างนะครับตรงนี้เขาบอกว่า Sound by Harman Kardon นะครับคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ เอาเรื่องความดังโอเคนะครับ เต็มห้องฟังได้ดีอยู่และเร่งสุดไม่ได้มีอาการแตกหรือว่าเสียงที่เครียดมากมายแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยทั้งเรื่องรายละเอียดต่างๆ ผมบอกว่า เกือบดีละอืมก็คือไปทางดีอะแต่มันก็ยังไม่ดีเหมือนคุณกำลังจะจามแล้วมันยังจามไม่ออกครับประมาณนั้นก็คือมีรายละเอียดนะแต่ยังไปไม่สุดนะครับเสียงเบสพอมีแต่ยังไปไม่สุดเสียงกลางมันก็พอมีแต่ยังไม่ฉ่ำนะครับโดยรวมแล้วฟังได้ไม่หงุดหงิดนะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้มีอรรถรสอะไรมากมายถ้าลำโพงแยกอยู่แล้วนะเดี๋ยวต่อมาที่สเปคนะครับตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็น Core ไอ ห้า นะครับก็จะมี Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับตัวนี้ ไอ ห้า หนึ่งสองห้าศูนย์ เอช นะครับเป็น Alder Lake Gen สิบสอง ที ดี พี สี่สิบห้า วัตต์นะครับพูดง่ายๆเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกับ Gaming Notebook นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องพลังการประมวลผลเนี่ยจะไปทำ เอ่อ สาม ดี จะไปทำ Modeling หรือจะไปทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็อยู่ใน rate เดียว Gaming Notebook นะครับเพียงแค่ต้องเข้าใจว่า ระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่อลังการเท่า Gaming Notebook นั่นแปลว่าแรงเท่ากันก็จริง แต่ว่ามันไม่สามารถดึงความแรงนั้นได้นานเหมือน Gaming Notebook นะครับเพราะว่าพอมัน boost clock ขึ้นไประดับหนึ่งมันเริ่มร้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการ drop ค่า clock ลงมา เพราะว่าระบายความร้อนไม่ทันนั่นเอง ไม่ทันในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันอุ้ย overheat เลยนะ แต่ว่าไม่ทันในระดับ boost clock สูงสุดเหมือนพวก Gaming Notebook นะครับฟังเข้าใจใช่ไหมฮะ แรงเท่ากันแต่ว่าไม่ได้แรงนานเท่าเขานะครับเอ่อ performance core มี สี่ นะครับ แล้วก็ efficient core มี แปด ส่วน thread นี่เป็น สิบหก นะครับ ก็ตาม hybrid architecture ของตัว Intel Gen สิบสอง นะครับ ต่อมาก็จะเห็นในส่วน memory นะครับ ใส่มา สิบหก กิกนะครับ ซึ่งก็จะมี on board มา ตัวหนึ่งนะครับ เป็น แปด แล้วก็ใส่แยกได้อีก หนึ่ง แถวนะครับ ซึ่งก็ใส่มาให้แล้วนะครับ รวมกันเป็น สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับ เป็น Memory แบบ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ยังไม่ใช่ ดี ดี อาร์ ห้า จริงๆ แล้วผมก็อยากได้ ดี ดี อาร์ ห้า นะสำหรับ Intel Gen สิบสอง แต่ว่าการใช้งาน ดี ดี อาร์ สี่ มันก็ไม่ได้แย่กันเท่าไหร่นะครับ โดยรวมแล้วคนทั่วๆไปอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับการใช้งานกับโน้ตบุ๊กประเภทนี้นะครับ แต่ว่าคุณก็อัปเกรดได้นะ ตัวหลักมี แปด แล้วตัวแถวสองเนี่ยมันก็มี แปด นะครับ คุณถอด แปด แถวที่ สอง ออก แล้วคุณก็ไปเอาอะไรมาใส่ก็ได้ครับ ที่มันเป็น SO-DIMM ความเร็วใกล้ๆกันนี้ฮะ ต่อมากราฟิกนะครับก็จะเป็น Intel Iris Xe นะครับคือ on ซี พี ยู ตัวใหม่ที่เป็นตัวบนของทาง Intel เขาครับ พูดง่ายๆประสิทธิภาพตรงนี้ไม่ได้เน้นการเล่นเกมมากเล่นได้นะครับ Full เอช ดี พอเล่นได้ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าการ์ดจอแยกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาเน้นเนี่ยเป็นเรื่องของการ encode decode การทำงานอะไรต่างๆ ตัวนี้มันจะเหมาะสมมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณตัดต่อวิดีโอคุณสตรีมมิ่งอะไรพวกนี้มันก็สามารถใช้ codec ของตัว ซี พี ยู เข้ามาช่วยได้เหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วก็เป็น storage นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีขนาดมา สอง อันก็คือหนึ่งเทกับ ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ตัวที่เป็น Core ไอ ห้า เนี่ยจะได้ ห้าร้อยสิบสอง ซึ่ง format แล้วเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มันเขียนว่าเป็น พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งความเร็วมันก็คาบเกี่ยวนะครับ มันแรงกว่า สามจุดศูนย์ นะ เพราะว่า สามจุดศูนย์ เนี่ยมันจะอยู่ค่า read ประมาณแบบ สามจุดสอง สามจุดหนึ่ง อะไรอย่างนี้นะครับ แต่พอตัวนี้มันขึ้นมานิดนึง แต่มันไม่ได้แรงถึงขั้นแบบเจ็ดกิกเหมือนไอ้พวก สี่จุดศูนย์ ตัวเทพนะครับ มันก็ สามจุดเจ็ด กิก พอนึกออกใช่ไหมแรงกว่าตัว สามจุดศูนย์ นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไกลมากนะครับ โดยที่มัน สามจุดเจ็ด กับ สามจุดสาม ก็ถือเป็นความเร็วที่ใช้งานทั่วไปไม่มีข้อติอะไรนะครับ เพียงแค่คน benchmark เนี่ยเขาอาจจะคิดว่ามันยังไม่สุดนะครับ แต่พอคุณใช้งานจริงๆแล้วไม่ต่างกันหรอกฮะ ถ้าไม่ได้โยนไฟล์ใหญ่จริงๆสำหรับไอ้ Vivobook S ตัวนี้นะครับที่เป็นรหัส สิบสี่ เอ็กซ์ เนี่ยฮะมันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมว่าจบได้เลยนะสำหรับใครที่ต้องการโน้ตบุ๊กหาใช้งานสักตัวหนึ่งอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องรายละเอียดไม่ได้picky คิดมากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับมันตอบโจทย์คุณครบนะครับเพราะว่าฟีเจอร์หลักๆของมันเนี่ยมันคือให้มาหมดแล้วครับ จอก็เป็นจอดีนะครับ ดีทั้งเรื่องสีเรื่อง contrast เรื่องความสว่างแล้วก็ความลื่นไหลนะครับลำโพงเสียงก็โอเคแบบใช้งานได้ไม่ได้ดีมาก แต่มันก็มันก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับในเรื่องของ feeling การใช้งานคีย์บอร์ดก็โอเค touchpad ก็โอเค ไม่ได้มีส่วนไหนให้ตินะครับ อาจจะติในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ จริงๆ ที่บางคนก็อาจจะไม่ซีเรียสนะครับ อย่างเช่นไอ้พวกแบบพอร์ต ยู เอส บี เนี่ยคือให้ สองจุดศูนย์ มันก็ไม่เป็นไรเสียบเมาส์ก็ได้ช่องนี้ เสียบ dongle อะไรก็ได้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่เป็นไรอยากจะได้ความแรงก็ไปเสียบฝั่งขวาเอา แล้วก็ตัวนี้ ไอ โอ มันจะรวมอยู่ฝั่งขวานะครับไม่ได้อยู่ฝั่งซ้าย ซึ่งก็อาจจะไปผิดใจใครบางคนหลายๆคนเหมือนกันนะครับผิดใจผมเองนะครับปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะซ้ายเป็นหลักแล้วขวาเป็นรองใช่ไหมแต่ตัวนี้ขวาเป็นหลักซ้ายเป็นรองนะครับแต่จะว่ากันในเรื่องของคุณภาพของ ไอ โอ ฝั่งขวาไม่มีตินะครับแต่ฝั่งซ้ายก็ติอย่างที่ว่าไปมันเป็น ยู เอส บี gen เก่านะ ASUS เขาก็ต้องเอาอะไรก็ได้ให้มันโน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่perfect นะครับสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็น้ำหนักฝาพับนะครับอันนี้ไม่รู้บางคนเขาซีเรียสบางคนไม่ซีเรียสนะครับก็คือการเปิดมือเดียวนะครับโน้ตบุ๊กแพงทำได้โน้ตบุ๊กไม่แพงทำไม่ได้นะครับก็เป็นการแบ่งแยกชนชั้นไงว่าถ้าคุณซื้อโน้ตบุ๊กพรีเมียมเนี่ยคุณจะเปิดมือเดียวได้แบบลื่นไหล แต่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กที่มัน budget หน่อยจะเปิดมือเดียวไม่ได้นะครับซึ่งก็เป็นฟีเจอร์กิมมิคเล็กๆน้อยๆนั่นแหละก็ว่ากันไปนะครับอื่นๆไม่มีอะไรให้ติแล้วนะครับ Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi หก อี มาตรฐานล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากได้โน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งที่เอาไปใช้งานตัดต่อหรืออะไรก็ตามที่เน้น ซี พี ยู มากกว่าการ์ดจอเนี่ย ตัวนี้มันตอบโจทย์คุณเลยนะครับ ทั้งเรื่องแบตเตอรี่อะไรต่างๆ มันก็อึดนะครับ ในระดับที่โอเคเนี่ยผมถ่ายมาตลอดเนี่ยแบตลดไปแค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ตลอดเวลาของเทปนี้นะครับ แพลตฟอร์ม Intel EVO ด้วยแล้วเนี่ยมันก็เป็นการันตีอีกอย่างหนึ่งว่าทำให้โน้ตบุ๊กตัวนี้มันสามารถใช้งานได้ดีจริง แต่สุดท้ายแล้วนะครับโน้ตบุ๊กอย่าดูรีวิวอย่างเดียวและไปซื้อนะครับ คุณก็ไปลองเล่นตามร้านก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเชื่อผมมากพอ คุณก็สามารถสั่งซื้อผ่าน online store เขาได้เช่นเดียวกันนะ